สวัสดีจ้า สวัสดีวันแม่จ้า ตอนนี้กะอยู่ห่านกับโคดกับน้องชายพ่อกับแม่ไปออกงานสังคมก็เลยอยู่กับน้องชายสองคนแล้วต้นข้าวโพดอันที่จะเป็นป่าข้าวโพดที่แม่ปลูก นี่อยู่ข้างหลัง นี่ก็จะเป็นร้านแม่ ร้านแม่ก็สิมีต้นต้นก้ามปูมั้งภาษาไทยเขาเอิ้นแต่ว่าภาษาลาวเขาเอิ้น ต้นจำซา อันนี้น้องไส้กับต้มอยู่จ้ากะมาขายซอยแม่ วันนี้วันแม่ นี่จ้ากะบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอก ตื่นแต่เช้าหลายโพดหน้าก็บ่ได้แต่ง ได้ใส่กางเกงจับกางเกงนี้ได้ก็ใส่มักใส่เลกกิ้งมันใส่สำบาย แล้วก็ผูกโบสีแดงมีพี่สาวซื้อมาฝาก กะหน้าก็บ่แต่งมาไหนแต่ว่าทาแตลิป เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งว่ามื้อนี้ขายได้ขายได้หลายบาทแล้วขายได้เกือบห้าร้อยแล้วล่ะ เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งว่าสิมีรถมาจอดบ่ เดี๋ยวเราสิมาลุ้น เดี๋ยวเราสิมาลุ้นว่ารถสิจอดอันนี้บ่ เดี๋ยวขอเบิ่ง เดี๋ยวสิหาว่ามโนเดี๋ยวสิหาว่าบ่ขายเดี๋ยวสิหาว่าแบบว่าสร้างภาพ ขายเออถ่ายรูปซื่อๆสั่นจังซี่เดี๋ยวสิมาเบิ่ง รถจอดแล้ว ไป รถจอดแล้ว เย้ขายได้แล้วหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็จะขายถุงอย่างนี้ถุงละยี่สิบบาทสามถุงห้าสิบบาท ก็ บางทีก็ซื้อร้อยหนึ่งก็ให้เจ็ดถุงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องดูจังหวะ ดูจังหวะของว่าข้าวโพดเราถุงใหญ่แค่ไหน เอ้าเมื่อกี้ยังเหมาล่าอยู่อะ จากขายได้แล้วร้อยหนึ่งจ้า นี่กับท่าโบ นี่ ถุงละยี่สิบบาท อร่อยมากเลย กับแม่ก็พอต้มตื่นแต่เช้าพ่อกับแม่ตื่นประมาณตีสาม มาตัดข้าวโพดไว้ นี่กับฝักแขม นี่ สวยไหม นี่ข้าวโพดไอ้ ข้าวโพดข้าวเหนียวเขาเอิ้นข้าวโพดข้าวเหนียวนี่อร่อยมากเลย อยู่กรุงเทพหากินยากมาล่ะอยู่มันนอกแซ่บแซ่บ เก็บสดๆนะคะ เก็บเก็บสดๆจากไร่ ก็มาต้มขาย พอต้มสดๆมันก็จะหอม มันก็จะหวาน ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนึง ก็เมื่อเช้าตื่นตีห้าครึ่งก็ออกมาประมาณหกโมง นี่ตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงกว่าและจ้ากะ ขาย ขายได้ประมาณเกือบหกร้อยกว่าบาทแล้วเจ็ดร้อย เดี๋ยว มื้อนี้วันหยุดแม่กะรถปกติวันหยุดสิขายดี แต่ว่าเดี๋ยวมาเบิ่งว่ามื้อนี้แม่สิหมดจักหม้อ ก็ไม่ค่อยเด่นเท่าใดแล้วจ้าใส่เลกกิ้งชมพู โบสีแดงเลกกิ้งชมพู อืม นี่ค่ะก็นั่ง มีเก้าอี้ให้นั่งจ้ะ ขายจั่งซี้ล่ะจ้าซอยพ่อกับแม่ เดี๋ยวสิมาอัปเดตเนี่ยเด้อจ้าว่ามื้อนี้ขายได้จักบาท บ๊ายบาย Have a nice day นะจ้า จุ๊บจุ๊บ